สาวหลา สาวหลาลากำลากำ เริ่มเริ่ม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับนี่หยังกันครับฮ้อนจนตับเจ็บจังเสียพัดลมก็ยังเอาบ่อยู่บังดูบังดูทั้งวันทั้งวีโซฟานอนมาหลายปีโอ้ยเบื่อตั้งที่จะออกไปเถียงนา
มันก็แม่ เขา น้ำสุภาพนี่ นี่ละ เยี่ยมหลวดแม่งเหรอ
เบื่อโซฟาไปเถียงนาบางก็ได้อากาศสบายสิของสิง่ายได้หลายท่าเบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครูปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครู
มีตำบักถั่ว กุ้ง มีชิ้นสองตอน
นี่หยังกันครับเสียงดังตับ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 ตัดไม่บ่ครับโลกมันฮ้อนเจ้าหูบ่ตัดแล้วก็ว่าเอามาปลูกทั้งหลานทั้งลูกก็ฮ้อนตายแล้วเนาะโซฟาอยู่เฮือนนั่นเนาะพากันเบื่อแล้วบ่ให้ออกไปเถียงนะ เบื่อโซฟาไปเถียงนาบางก็ได้อากาศสบายสิของสิง่ายได้หลายท่าเบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครูปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครู
ยามสิไทยบ่สิไทย ยามสิบ่ไทยก็ บ่เข้านะ อย่า <laughs> ที่ก็ย่ำกับบ่ตำ
แนมตากันก็คงสิเข้าใจ คนปานใดก็อย่าไปถือสา พากันเล่นออกไปอยู่เถียงนาไปลันลา
โอ้
เถียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปเถียงนาบางก็ได้อากาศสบายสิของสิง่ายได้หลายท่าเบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครูปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครู
ขายตำ เที่ยง เมืองบ้านนอก
เบื่อโซฟาไปเถียงนาบางก็ได้อากาศสบายสิของสิง่ายได้หลายท่าเบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครูปึ๊ดจำปึ๊ดจำปึ๊ดจำ ปึ๊ดครูจุกครูจุกครูจุกครู
สองคนยังไง กินมาตำกวง บอกกงนี่ไง มันกงบ่ มาบ้านนี้ของไปแหลกก็คนอย่างนั้น เออ
ยังกินของดีเนาะผู้
<laughs> แต่ตลาดมือละ30รอบก็คำมันบ่ ก็ไปอย่างไรเอาเรื่อง เอาดูกุ้ง เสียงหยาบจ้ะ
น้อยๆแกงเก่ง อันนี้น้อยแกงเก่งแล้ว
ตรง
คักอยู่ดอกมึง
หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกิง รอยยิ้มหวานปานน้ำเพิงเดือนห้าหน้าแล้ง งามจนหมาเมื่อยย้อนแงนมองนางฟ้าจำแลง ผู้บ่าวหน้าตาแห่งแห่ง ได้รับเกียรติสบตาก็ชื่นใจ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไหลย้อย เธอยื่นน้ำใสเย็นจอยดื่มดับกระหาย อายมันคนโง่กว่าจะรู้สึกตัวก็สายล้มกลิ้งทุรนทุรายเพราะพิษร้ายยาฆ่าแมลง สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผา เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาวาริศร้ายแรงนางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนหักเจ้าแหงเจ็บปานถึกฟ้าผ่าแรงกะโหลกสีแดงอ้ายขอมอบให้ หน้าขาวงามผุดพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเหลือหลาย ขอสิได้บ่
กินไปมันซุกไว้
นับตั้งแต่นาทีนี้ไป
ตุรพีเตะข้อหมอ
อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้ายอีกเด้อนางฟ้า
เฮ้ยมึงก็ป้อนกูนี่ไง โอ้โหแหงกินไปไง น่าเกลียดอะไร อ้วนแล้ว
สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผา เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาว่าฤทธิ์ร้ายแรง นางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนฮักเจ้าแหงเจ็บปานถึกฟ้าผ่าแลงกะโหลกสีแดงอ้ายขอมอบให้ หน้าขาวงามผุดพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเหลือหลาย ขอสิได้บ่ นับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้ายอีกเด้อนางฟ้า อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้ายอีกเด้อนางฟ้า
เตะเนาะ กูเป็นหมา กูเป็นแมวเลย มึงเลี้ยงผู้ เลี้ยง อ้าว แล้วอาย ตกลงยังนี่สิไปอยู่กับผู้ใด พ่อแม่หลายคนตั้งทีแล้วเด็กสิเรียกอยู่นำผู้ใด มึงกัด
เขาปั่นปั่นโดนเลย ผู้วิ่งเขาหลายตัว เอากุ้งให้กินก็บ่กิน เนื้อมันหยาบ เย็นอ่ะ
อ๋อมัน
เออ
ปลามันมากิน
มากินหัวมัน
กล้วยปลามากิน
เออ
ปลามันมา
เออ
ซื้อเป๊ปซี่มากินน้ำเดียว
อย่างเดียวของมัน
ซื้อเป๊ปซี่มากินน้ำงงที่หาย เรื่องซื้อกินให้เจ้าบอก
เดี๋ยวแล้วงานกินอาหาร
วางคุณซื้อปลา
รถมึง
หางไม่ตัวเล็กปัดเลย
เศร้าไว้แต่ละครับ เศร้าไว้แท้
โทรศัพท์ผสมใหม่ยังกินเขา โดนโดนเด้อ
เบิด
โทรศัพท์บ่มีหอง
<laughs>
นี่มาเบิ่ง
บู๋มมันเข้าโปรโมชั่นหมดยังสิเฮ็ดได้
เฮ็ดหยัง
โอนสายนี่
เฮ็ดได้เบิด
เอ้ยยังเว้าคือ
มันจะยังไง
ยังเว้าคือว่าเฮ็ดได้หมดโทรศัพท์กูบ่ทันโทรอยู่ เติมเงิน 100 ก็บ่ทันโทรพอบาทอยู่
แม่ก็เฮ็ดได้นะ
อยากเบิ่งตอนบักเต๋าปั่นจักรยานโดด กับตอนเขาในถ้ำ
กินเขาจ้ะ
ไปถ่ายเอาเด้อ บ้านหลังน้อย
เพื่อไปถ่าย
คุณเต๋าเขาหน่อย
ถ่ายครับ
เต๋า
พวกเขาหน่อย
เอาเต๋าถ่าย ถ่ายต่อ
บอกว่าจานโตมันถือดินมาเท
อย่าจับมันนี้พอ
เฮ้ย ต้องทำหลังอยู่
เอาล้างมือ ล้างมือ
ล้างห้องน้ำอาจารย์
เอาเช็ดตีนพ่อนี่ก็ได้ เช็ดกางเกงพ่อ เฮ้ย มันเช็ดสูงแท้
กำลัง
เดี๋ยวบอกเลย
อ้าว เช็ดสูงเลย เช็ดฮอดหำหัวโลดเลย
หาเสื้อเอง
จักโมงแล้วกัน
บ่ายโมง
อ่ะ นี่มึงยิ้มหนึ่งจะเศร้าใน
3 4 โมง 3 4 โมงถึงเมื่อบ่ 5 โมง
ไปส่ง
หลัง
เดี๋ยว
อ่า
สิถ่ายอยู่พุ่นละ เดี๋ยวก็เมือละ
เดี๋ยวก็เมือ
ไปร้านท่า
เขาแล้วก็เมือ
เขาแล้วก็เมือไอ้บู๋มมา
ไหนนอนบ่หลับดอก
หลายนอนบ่หลับดอก
ยุงหลาย ยุงหลาย หลายกว่าเสือ
ไอ้บู๋มมันก็เป็นตาเตะเลยวะ แม่ว่าไงให้มันตาเตะ